จัดอันดับ 10 นักแสดงชายที่รวยรวยที่สุดในจีนประจำปี 2025 มีทั้งรุ่นในตำนานและดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่มาแรง จะมีใครบ้างนะ อันดับที่ 10 คือหลิวอุยหนิง มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 650 ล้านบาท หนุ่มหล่อเสียงดีจากวงดนตรีและผันตัวมาเล่นซีรีส์ชื่อดัง มีทั้งผลงานเพลงและซีรีส์มากมาย คนนี้ค่อนข้างมาแรง บทบาทเข้าถึงอารมณ์และเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์ อันดับที่ 9 หวังเฮ่อตี้ หรือดีแลนหวัง มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 650 ล้านบาท รู้จักกันดีจากบทดาวมิ่งซื่อใน Meteor Garden เวอร์ชันรีเมคยังคงมีแบรนด์ดึงตัวไปเป็นพรีเซนเตอร์ รับงานโฆษณาหลากหลาย มีบุคลิกเย็นชาหรูดูแพงจากนักเรียนการบินสู่พระเอกซีรีส์ อันดับที่ 8 เหรินเจียหลุนคิดถึงยมทูตหน้าตายองครักษ์เสื้อแพรเลย มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 980 ล้านบาท เล่นซีรีส์หลากหลายแนวทั้งประวัติศาสตร์และสมัยใหม่แฟนคลับเหนียวแน่น และมีการเลือกโปรเจกต์อย่างรอบคอบ แต่ยอดทรัพย์ก็ยังคงอยู่ในท็อป 10 อันดับที่ 7
กงจิ้น
มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 980 ล้านบาท เรียกว่าเป็นหนุ่มแฟชั่นโรแมนติกแบรนด์เรียกตัวไปแทบไม่เว้นช่วง อันดับที่ 6 หยางหยาง มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,300 ล้านบาท กับคาแรคเตอร์ที่ดู cool ก็เลยงอกทรัพย์ขึ้นมาอีกหน่อย พระเอกสาธารณะสามีแห่งชาติฝั่งจีน อันดับที่ 5 หวังยี่ป๋อ เสือยิ้มยากหนุ่มหล่อมากความสามารถจริง ๆ เป็นคนพูดน้อย เงียบ เท่ cool มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,457 ล้านบาท หนุ่มสารพัดกิจกรรมทั้งแสดงเพลงเต้นและแข่งรถ ใช่ครับ แข่งรถแบบจริงจังแถมคว้ารางวัล บวกโปรเจกต์ดังต่อเนื่อง และแบรนด์ระดับโลกโอบมาเต็มๆ จากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารทำให้หวังอี้ป๋อโด่งดัง เติบโตในวงการแสดง ดนตรีและกีฬาปี 2025 แฟนคลับเพียบทั่วโลก เขายังคงรับงานใหญ่ และเป็นตัวแทนแบรนด์ระดับโลก อันดับที่ 4 สุยขาย หนุ่มหล่อตัวท็อปของจีน มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,457 ล้านบาท บทบาทเล่นหลากหลายแนว พอมีงานยืนพื้นและโฆษณาเข้ามาเสริมก็เลยทำให้เขาอยู่ในอันดับเดียวกับหนุ่มหวังยี่ป๋อ อันดับที่ 3 เซียวจ้านหรือชอนมีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,700 ล้านบาท หนุ่มหล่อเท่บุคลิกภาพดี ที่มีใบหน้าที่สวย น่ารักและมารยาทงามอัธยาศัยดี ไทยยิ้มหวานหวาน มีแฟนคลับหมื่นล้านทั่วโลกโด่งดังจากเล่นซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมาร ภาพยนตร์ The Legend of the Condor Heroes มังกรหยก และ The Legend of จางไห่ แถมแบรนด์ชั้นนำเข้าคิวให้ลงโฆษณาอีกตรึม อันดับที่ 2 หลิวเต๋อหัว มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 6,475 ล้านบาท ถึงมีอายุปลายทางแล้ว ผลงานมากมายและหลากหลายมาก แสดงเพลงผลิตหนัง และมักลงทุนต่างๆ และธุรกิจบันเทิงและคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานาน และอันดับที่ 1 คือ
เฉินหลง
หรือแจ็คกี้แชน มูลค่าทรัพย์สินประมาณ 400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ราว 13,000 ล้านบาท เจ้าแห่งองค์การจริง ๆ ครับ มีหนังดังเป็น 10 เป็นร้อย ธุรกิจกิจกรรมต่างๆ ล้นแน่น และแม้บางคนบอกว่า วัยนี้อาจจะเก่าไปและหมดสมัยแล้ว แต่โคตรเก๋า อ่ะพูดได้ว่างานความสามารถและการลงทุนฉลาดฉลาดนี่แหละ ที่ทำให้บรรดาหนุ่มๆ กลุ่มนี้ไม่ใช่แค่ดัง แต่ยังรวยและมีฐานแฟนเหนียวแน่นอีกด้วย ใครเป็นแฟนใครยิ่งต้องภูมิใจแน่นอนครับ แต่แหมพออ่านคอมเมนต์สายเมาส์ของแฟนๆ แล้วนี่คือกรามค้าง ขำจริงจังไปอีก ทุกคนงงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมทำไม อี้ป๋อคนคูถึงอยู่อันดับ 5 ทั้งๆที่เข้าวงการตั้งแต่อายุ 17 งานก็แน่น แบรนด์ก็เยอะได้ก็ครบสูตรทั้งร้อง เต้น เล่นซีรีส์ไปจนถึงแข่งรถ แต่ก็แหละเงินมันไหลออกหลายทางเหมือนกันนะ ไหนจะเสื้อผ้าสายแฟร์ไหนจะรถแข่งที่ดูเหมือนเสียบ่อย หรืออาจจะตั้งใจเสียเพื่อได้ซื้อใหม่ก็ไม่รู้ว่าไปแล้ว หรือจริง ๆ เขาอาจเป็นสายเปย์สายช็อปแน่ๆ ส่วนเซียวจ้านถึงจะเข้าวงการทีหลังอี้ป๋อ แต่ดันฮิตเปรี้ยงปร้าง จนกลายเป็นปรากฏการณ์เดินได้ แบรนด์ไหนได้ตัวไปเหมือนถูกหวยรางวัลใหญ่ และแถมบ้านเขาก็มีฐานะดีมาตั้งแต่แรก ไม่ต้องเหนื่อยเก็บเหรียญเก็บสตางค์ตั้งแต่เริ่มแบบอี้ป๋อ แล้วแฟนๆ ก็เริ่มโยนมุกใส่ไฟเลยจ้า หรือว่าอี้ป๋อเอาเงินไปให้พี่จ้านเก็บไว้ให้ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ นี่ไม่ใช่เรื่องการเงินแล้วนะ นี่มันการครองเรือนชัดๆ อี้ป๋อเข้ากับหัวหน้าครอบครัวขยันหาเงิน ส่วนจ้านเท่ากับเหรัญญิกประจำบ้าน คุมบัญชีแน่นเป๊ะ สรุปง่ายๆ ไม่ใช่ว่าอี้ป๋อรวยไม่พอ แต่พี่เซียวเขามี background ดี พวกงานพุ่งแรง เลยชิงขึ้นมาอันดับ 3 ได้แบบชิวๆ แต่อย่าห่วงไปนะ อี้ป๋อของเธอยังเป็นลมหายใจของแฟนๆ อยู่เสมอ รอบหน้าระวังให้ดีนะ อี้ป๋ออาจจะไม่ใช่อันดับ 3 แต่จะพุ่งขึ้นไปครองอันดับ1ในใจพี่จ้านไปเลยก็ได้
娘娘娘娘娘娘，哎，娘娘。